สวัสดีมุกดาหารมาฮอดแล้วเด้อจ้า
อ่า
ผู้ใดเป็นคนมุกดาหารเบิ่งคลิปนี้อยู่กดหนึ่งมาเรื่อยๆจ้า แล้วก็ฝั่งนู่นก็จะเป็นฝั่งสปปลาวสบายดีเด้อ เห็นสาวดาวบอทักทาย เอฟ ซี ทางสปปลาวนำเด้อค่ะ มื้อนี้มาเที่ยวมุกดาหาร
นี่
ผู้ใดหูที่กินที่เที่ยวแนะนำมาได้เลยเด้ออยู่ที่มุกดาหารค่ะ
นี่ครับอันนี้คืออะไรพี่ดาวอันนี้เขาเรียกสะพานอะไรนะ
อันนี้คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองค่ะทุกคน
อ่า
นี่ค่ะ ไปฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งลาวแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ
นี่ครับแล้วก็ข้ามแม่น้ำโขงไปแม่น้ำใหญ่มากเลยนะ
ใช่แม่น้ำโขงใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะคะ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศ ตอนเย็นเขาก็จะมีแบบกินหมูกระทะริมโขง มีตลาดริมโขงด้วยเนี่ยตรงนี้
เออนี่นี่ ตรงนี้เลยนี่ให้ดู
เนี่ย อันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนกลางวันนะคะ ทุกคน
บ่ได้ผ่านไปสวรรณเขตหลายมือแล้วหลายเดือนละ
เออ ยังคืนหออยู่เด้อฟังเล่าวเด้อ
อ่า
ทักทายเด้อดูจากจังหวัดไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
<laughs> อ่า
ทุกคน แนะนำที่กินที่เที่ยวของจังหวัดมุกดาหารมาได้เลยนะคะ
อ่า